ครับคันนี้เป็นรถ SUBARU FORESTER นะฮะ มาทำการใส่สาย HDMI นะครับ แล้วก็ใส่ตัว Lightning นะครับ to Digital AV นะฮะ ใส่เข้าไปในวิทยุติดรถเดิมนะครับ อันนี้นะของเดิม เดี๋ยวมาดูตอนติดตั้งเสร็จกันนะครับ ตอนนี้เราต่อสายเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปลองกันครับ ครับตอนนี้เราได้ทำการติดตั้ง สาย HDMI นะครับ พร้อม AV Lightning นะฮะ เข้าไปกับ จอติดรถ SUBARU FORESTER นะครับ นี่นะฮะ เป็นภาพที่ออกจาก iPhone นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ